ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Deutsch für Alle คลิปนี้นะคะก็มาดูกันค่ะว่าเราสามารถพูดว่าฉันสนใจมากในจุดๆๆนะคะ เป็นภาษาเยอรมันได้ว่าอย่างไรนะคะ ไปดูกันค่ะ Wie sagt man das auf Deutsch นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราสามารถพูดว่าฉันสนใจมากในจุดๆๆได้ว่าอย่างไรนะคะ ฉันสนใจมากในนะคะ ฉันก็คือ ich สนใจนะคะ เราจะใช้กริยา sich interessieren นะคะ เป็น sich interessieren เนาะ แต่ทีนี้ฉันสนใจมากใน ฉันก็คือ ich กริยา interessieren ผันตามประธาน ich ก็เลยกลายเป็น interessiere mich sehr für แล้วก็ตามด้วยกรรมที่อยู่ในรูปของ accusative นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะ ถ้าบอกว่าฉันสนใจในหลักสูตรนี้มาก ก็จะพูดได้ว่า Ich interessiere mich für den Kurs. Ich interessiere mich für den Kurs นะคะ หรือถ้าสนใจมากๆเลยก็ใส่ sehr ลงไปนะคะ ก็จะเป็น Ich interessiere mich sehr für den Kurs ฉันสนใจมากในหลักสูตรนี้ จาก der Kurs นะคะ กลายเป็นกรรม accusative ดังนั้นก็จาก der Kurs ก็เลยกลายเป็น den Kurs นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่2กันค่ะ ฉันสนใจมากในข้อเสนอนี้นะคะ ก็จะเป็น Ich interessiere mich sehr für das Angebot. Ich interessiere mich sehr für das Angebot. เราสามารถเปลี่ยนจาก das Angebot เป็น Anzeige ได้นะคะ ได้ดังนี้เนาะ Ich interessiere mich sehr für die Anzeige ก็แปลได้ว่าฉันสนใจในข้อเสนอนี้มากๆเลย Ich interessiere mich sehr für die Anzeige หรือจะเป็นตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น das Inserat ก็ได้นะคะ ก็ยังแปลว่าข้อเสนออยู่เนาะ หลัง für นะคะ ก็จะเป็นกรรม accusative ดังนั้นเราลองมาดูประโยคกันค่ะ ก็จะกลายเป็น Ich interessiere mich sehr für das Inserat. ฉันสนใจในข้อเสนอนี้มากๆเลย ตัวอย่างต่อไปนะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันสนใจในงานนี้มากๆนะคะ งานก็คือ der Job นะคะ ถ้าฉันสนใจในงานนี้มากๆ ก็จะกลายเป็น Ich interessiere mich sehr für diesen Job.
Ich interessiere mich sehr für diesen Job. ฉันสนใจในงานนี้มากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันสนใจในอพาร์ตเมนต์หลังนี้มากๆเลย หรือที่พักหลังนี้มากๆเลย ก็จะเป็น Ich interessiere mich sehr für die Wohnung เห็นไหมคะ ข้างหลัง für จะตามด้วยกรรมที่เป็น Akkusativ ดังนั้น die Wohnung ก็กลายเป็น die Wohnung เหมือนเดิมเนาะ Ich interessiere mich sehr für die Wohnung ก็คือฉันสนใจในอพาร์ตเมนต์หลังนี้มากๆเลย ต่อไปนะคะฉันนะคะสนใจมากๆในจุดๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องตามมาด้วยเหตุผลนะคะ เหตุผลเนี่ยเราจะใช้คำว่า deshalb หรือ deswegen daher หรือ aus diesem Grund ก็ได้นะคะ เลือกเอาเนาะตัวใดตัวหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราสนใจไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องบอกเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงสนใจนะคะ deshalb deswegen daher หรือ aus diesem Grund นะคะ หลังจากคำทั้ง 4 คำนะคะ ต่อไปนะคะ ตำแหน่งที่ 2 เนี่ย ควรจะเป็นกริยานะคะ ก็เป็น würde ich mich gern für Punkt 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 anmelden นะคะ ดังนั้นนะคะ หรือว่าด้วยเหตุผลนี้ฉันก็เลยอยากที่จะลงทะเบียนหรือสมัครกับคุณนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะ Ich interessiere mich für den Kurs. Aus diesem Grund würde ich mich gern für den Kurs anmelden. สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้ที่เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ